รู้หลักการแล้วองค์ประกอบเหล่านี้มัน จะต้องมาพร้อมๆกัน การฝึกหายใจ ฝึกหายใจเสร็จแล้ว รูปสระพยัญชนะ เราจะต้องร้องให้มันถูก ถ้าเราร้องมันไม่ถูก เสียงภาษาเราก็จะเปลี่ยนนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวนี้มันต้องมาฝึกกันถ้าเราร้อง มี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 เห็นไหมครับเสียงขึ้นมาบนใบหน้าอันนี้คือสระ อีถ้าเราใช้ตัวออ่างก็ได้ อี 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 สระอีจะใช้ตัวออ่างนะครับก็คือ เสียงลมสระมาตรงนี้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีอย่างเช่นเราร้อง ถ้าเป็นบทเพลง ยาม ลมหนาว ยาม ลมหนาว พัด โบกโบย โชยชื่น อันนี้เรา อ่านก่อนใช่ไหมครับ ยาม ลม หนาว พัด โบกโบยโชยชื่น ยาม ลม หนาว พัด โบกโบยโชยชื่น คราวนี้ถ้าเราร้องล่ะ ถ้าเราร้องมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ปิดคำ ลมหนาว หนาวเขาจะเอื้อน ยาม ลมหนาว แล้วก็ปิด ถ้ามันเป็น หนาว มันก็จะเปลี่ยนมันก็จะดูฟังดูทะแม่งทะแม่งเพราะว่าเราไม่ปิดคำยาม ลมหนาว หนาวปิดคำลงแล้วก็ค่อยปิดลงก็คือตัว หอนออาวอสระ ตัววอแหวนเนี่ยเป็นตัวสะกดมา ยามลมหนาว ถ้าเราเป็น พัด ถ้าเราออกเสียงยาวคำว่าพัด ออกเสียงยาวคำว่าพัดมันจะกลายเป็นพัดพออาดอพัดทันที พัดโบยซึ่งมันก็จะฟังดูทำแม่งทำแม่งมันก็จะเป็น พัดโบย โชยชื่น โชยชื่นถ้าเป็น คำว่าโชยเมื่อกี้ต้องปิดคำโชยแล้วก็ปิดคำเลยแต่ถ้าเป็น โชยเห็นไหมครับมันจะเป็นชอโอยอโชย มันก็จะฟังดู โชย โชย มันฟังดูทำไมให้มันเป็นมันก็จะความชัดเจนมันจะไม่มี โชยชื่น นี่ครับตัวนี้จะต้องมาเรียนกันนะครับ มันจะต้องมาเรียนกันในห้องนะครับ จำเป็นต้องร้องตามเสียงเปียโนไหมครับ ไม่ครับ กรณีไม่มีทำอย่างไรครับอ๋อกรณีไม่มีทำอย่างไรอ๋อจำเป็นต้องร้องตามเสียงเปียโนไหมครับจริงๆแล้วถามว่าจำเป็นไหม จำเป็นมากนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราฝึกเสียงนี่ เราจะต้องใช้ระดับเสียงเปียโนเทียบเสียงนะครับ ตอนนี้คือ เทคโนโลยีเนี่ยมันเยอะแล้วนะครับผมว่าในโทรศัพท์ทุกคนมี ก็ไปโหลดแอปนะครับเปียโนมาเลยนะครับแล้วก็กด แล้วก็ฝึกร้องตามดูครับ เอาแค่โดเรมีฟาซอนเอาแค่5ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ โดเรมีฟาซอนฟามีเรโด เยอะครับยกขาไกลขึ้นโดเรมีฟาซอนฟามีเรโด โดเรมีฟาซอนฟามีเรโด โดเรมีฟาซอนฟามีเรโดเราไม่จำเป็นต้องร้องดังนะครับร้องเบาๆก่อนแต่ว่า ให้เสียงออกมามากกว่าลม ร้องใหม่ๆมันจะมีเสียงลม โดเรมีฟาซอนฟามีเรโดอันนี้คือลมออกมาเยอะกว่าเสียง เพราะฉะนั้นให้เสียงออกมามากกว่าลมเวลาที่เราฝึกร้องนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราอยู่ว่างๆก็โหลดแอปเปียโนมาลงในโทรศัพท์แล้วก็ลองกดแล้วก็ลองร้องตามเสียงดูนะครับแล้วก็ร้องให้ตรงเดี๋ยวตัวนี้จะมีแบบฝึกหัด ให้เราฝึกทดสอบนะครับก่อนที่เราจะเปิดมาเจอกันก็คือเดี๋ยวจะทดสอบใน part แรกก็คือส่งคลิปวิดีโอ ในการ ปฏิบัติการออกเสียงนะครับ โอเคไหมครับ วันนี้เราก็ได้เรียนมา2เรื่อง นะครับการหายใจแล้วก็สระพยัญชนะ วันนี้ก็หวังว่านักศึกษาทุกคนก็คงจะ พอได้ ทราบ ความรู้เบื้องต้นนะครับ ในการที่เราจะฝึกการ ร้องเพลงนะครับ แต่ การขับร้องเดี่ยวหรือการขับร้องหมู่การขับร้องประสานเสียง อย่าลืมนะครับใช้ฐานออกเสียงที่เดียวกันหมดก็คือ Chest Voice Nasic Head Tone นะครับ โดยเกิดจากลม support นะครับลม support เสียงของเรา ถ้าลม support ไม่พอเสียงของเราก็จะฟังแล้วไม่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีการฝึก เวลาเราหรือเราในช่วงแรกเราฝึก humming ก็ได้ humming ให้มันรู้สึกว่าปากมันคัน ให้ขึ้นมาบริเวณจมูกนะครับตัวนี้ ฝึกไปเรื่อยๆก็ได้ นี่คือ humming นะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับตัวนี้ก็จะเดี๋ยวเกิดความชำนาญเองนะครับ อ่ะ สำหรับ อีก5นาทีที่เหลือ วันนี้นักศึกษาทุกคน มีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนไหมครับ มีอะไรสงสัยตรงไหนไหมเกี่ยวกับ การหายใจ สระ พยัญชนะ สิ่งที่ผมอธิบายไปวันนี้ มันก็ผมก็อาจจะคาดหวังอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่อย่างน้อยๆก็ให้คนรู้พื้นฐาน เพราะว่าผลที่ผมคาดหวังก็คือผมจะคาดหวังในการที่ผมลงมือปฏิบัติจริง เพราะว่าวิชาของผมเป็นวิชาทักษะ จะต้องฝึกปฏิบัติจริง จะต้องเป็นรูปธรรมเลยนะครับคุณจะต้องร้องได้จริง ร้องแบบนี้ถูกหรือไม่ร้องแบบนี้ มันเป็นเสียงจากไหน ผมฟังดูแค่คุณพูดหรือคุณร้องออกมาผมก็รู้แล้วว่าคุณใช้เสียงจากตรงไหนจากที่ใดคุณใช้ลมช่วยในการร้องของคุณไหม นะครับ มีอะไรสงสัยไหมครับนักศึกษาครับ มีไหมครับถามได้นะครับก่อนที่เราจะ ไปทานข้าวกันนะครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มีแสดงว่าผมสรุปได้ว่า วันนี้นักศึกษาทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับ เก่งมากนะครับสามารถ รับรู้เรื่องราวทั้งหมดได้นะครับ เป็นอย่างดีนะครับแสดงว่าผมอธิบายได้ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ <laughs> ผม ใช่ครับท่าน ใช่ครับอาจารย์จอร์จผมอยาก ซ้อมมากครับตอนนี้วงผมที่โรงเรียนก็นักศึกษานักเรียนจบหมดแล้วครับ นักเรียนก็ได้ไปเรียนต่อที่ กรุงเทพ ไปต่อด้านการขับร้อง ประมาณ 2-3 คนแล้วครับ ไปเรียนต่อคุณครูดนตรีนะครับจบมาก็จะสอบบรรจุ ที่ จันทร์เกษมแล้วก็ราชภัฏบ้านสมเด็จนะครับ แล้วก็จะมีมหาวิทยาลัยกัลยาณิวัฒน์นะครับซึ่งเป็นมหาลัย อันดับต้นๆของประเทศนะครับในการเรียนวิชาขับร้องโอเปร่าดนตรีนะครับ พวกนี้ที่เขาขึ้นไปอยู่เขาก็จะได้เรียนกับ teacher หรือว่า master ฝรั่งนะครับก็จะเป็นชาวต่างชาติ หลายคนเลยครับที่เขาจะได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้มี นักศึกษาที่กำลังจะ มีโควต้าของจุฬาและก็ธรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งโควต้าจุฬาธรรมศาสตร์นี้เขาจะขอมาที่โรงเรียนนี้ มี 2-3 คนนี่แหละครับที่เขาอยากได้นักร้องไปแต่ว่าปีนี้ผมไม่ได้ฝึกนักร้องให้เขาเพราะว่ามันติดสถานการณ์โควิดผมก็เลยไม่มีนักศึกษาไปให้เขาปีนี้ แล้วก็ อีกหลายๆนะครับอีกหลายๆหน่วยงานที่ต้องการพัฒนาในด้านนี้ ก็ งานก็จะมาเรื่อยๆนะครับผมก็ได้แต่ภาวนาและหวังว่าปีนี้ผมจะได้ฝึก การขับร้องประสานเสียงให้จังหวัดอุบลราชธานี ผมไม่ได้ฝึกให้แค่โรงเรียนลือคำหานนะครับตอนนี้ เครือข่ายของผมออกไปเยอะแล้ว ตอนนี้ก็จะมีที่ราชภัฏอุบล แล้วก็เหลือที่ม.อุบลกำลังติดต่อให้สอนในภาควิชาดนตรีนะครับกำลังจะทำวงขับร้องประสานเสียงเช่นเดียวกันแล้วก็ม.ราชธานีนะครับผมก็เป็นเกียรติและรู้สึกยินดีมากนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า จะแยกร่างแล้วครับถ้าหากว่าหมดโควิดนะครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณท่านอาจารย์นะครับขอบคุณทางมหาวิทยาลัยม.ราชธานีนะครับขอบคุณท่านอธิการขอบคุณท่านอาจารย์จิรังกูลขอบคุณอาจารย์จอห์น
ครับ ครับ ขอบพระคุณมาก
นักศึกษาทุกๆท่านแล้วก็ ท่านอาจารย์ที่เป็น ICT ของเรานะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับเสียงและภาพชัดเจนแจ๋วเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วผม
ครับ
ก็
ก็
ลาเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม ครับขอขอบคุณอาจารย์เช่นกันนะครับถ้าไงฝากไว้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
นักศึกษาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ครับผม ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะอาจารย์